นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
นั่งลง สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเรียนเรื่องพระบรมราโชบายค่ะแล้วครูอธิบายเนื้อหาให้ฟังนะคะ มีความคิดที่ดีที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองค่ะ มีความรู้มีความเข้าใจต่อชาติบ้านเมืองค่ะ ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมค่ะ ให้รู้จักแยกแยะ สิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูก สิ่งชั่ว ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม เห็นแก่ชาติบ้านเมืองสามมีงานทำมีอาชีพ งานสู้งาน ทำงานจนสำเร็จสามารถเลี้ยงตัวเอง และครอบครัว สี่เป็นพลเมืองดี มีน้ำใจ มีความเอื้ออาทร ต้องทำงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ ทำเพื่อชาติบ้านเมืองได้ ก็ต้องทำ นักเรียนลองยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อย
ดูแลรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนและเก็บเศษขยะครับ
นั่งลง คนต่อไปค่ะ
การทำงานให้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายของตัวเองและครอบครัวในยามฉุกเฉิน และ และให้เกียรติผู้อื่น รักษาความซื่อสัตย์ค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ทำงานบ้านช่วยพ่อแม่ทุกอย่างค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ทำเป็นเป็นคนดีมีน้ำใจมีความเอื้ออาทร ทำงานอาสาสมัครงานบำเพ็ญประโยชน์ อะไรที่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองได้ก็ต้องทำค่ะ
ครูขอให้นักเรียนนำไปปฏิบัติตามนะคะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me, make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds? My every time I train myself because of you. If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars, my world. Every time I'm crazy, it's because of you're looking right at me because.